กรณีการหายตัวไปของเด็กชายซู
ซูลุยผิว
ลุยผิวนะครับ2 ขวบนะครับหายไปในป่าไร่อ้อยนะครับที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ปะ ครับผม
ค้นหากันมาหลายวันนะฮะตั้งแต่
ครับผม
17 ธันวาคมนะเมื่อวานนี้
รวม 9วันเป็นวันที่ 9 ครับปรากฏว่าก็หลังจากที่หายไปในเนื้อที่ไร่อ้อยเนื้อที่กว่า200ไร่เนี่ยปรากฏเมื่อวานเป็นวันที่9ที่ค้นหากัน
เจอแล้ว ครับ
อืม
ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะก็คือ
ครับ
นายนิมิตวันชัยธนวงศ์เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ก็นำทีมเลยครับทั้งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานและชาวบ้านรวม700นาย
ครับ
ก็แบ่งโซนกันค้นหาเดินเท้าด้วยมีขึ้นฮอด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีใช้เครื่องโซน่าที่ตรวจจับหาปลาเนี่ยก็ไปตรวจที่บ่อน้ำมาแห่ง
อืม
อืม
ตอนแรกๆก็ทำท่าท้อใจว่าจะไม่เจอแล้ว แถมไม่พอนะครับแถมไม่พอก็มีครูบารวยเนี่ยฮะ
ฮะ
ท่านเป็นครูบาอยู่วัดป่านฤมิตจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ก็มาทำพิธีตอนคืน
ครับ
บอกพ่อแม่เรามาขอขมาเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขากัน
อืม
ปรากฏว่าแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่ไม่เกินวันนี้เดี๋ยวเจอแน่แล้วก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอตกช่วงเย็นๆผมกำลังเข้าเวรอยู่เนี่ยปรากฏ
อืม
ครับ
ว่านักข่าวเขาโทรมาเลยบอกพี่แซนเจอแล้วเจอแล้วแต่ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้วเป็นศพเนี่ยลักษณะของศพเนี่ยเป็นศพอยู่บนกอหญ้านะอยู่ห่างจากจุดที่ค้นเนี่ยไปประมาณสัก5
อืม
กิโลเมตร
ห่างจากเหมือนปากทางเข้าโอ้โห
ครับ
เจอ5แล้วจุดนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเขายังหาไปไม่ถึงพอไปเจอเนี่ยลักษณะศพของน้องนี่เหมือนกับว่าท้องเนี่ยแตกไส้ทะลัก
อืม
คราวนี้ท่านผู้การสุพรรณบุรีก็บอกว่า
พลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตร
ครับผม บอกว่าเนี่ยลักษณะเนี่ยนะ คือเขามองว่าเขาพุ่งไปที่2ประเด็นคือ1คนขับรถไถแถวนั้นเนี่ย ไม่เห็นแล้วก็ทับน้องพอตายเสร็จปุ๊บก็เอาศพไปทิ้งเพราะจุดที่พบเนี่ยไม่เป็นการจมน้ำตายแน่นอน
อืม
ไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี
อำพรางคดีกับ2ใครก็ไม่รู้แหละตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้ไปเจอน้องแล้วพาไปทำอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็อาจจะไปเกิดฆาตกรรมทิ้งอะไร
อืม
เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ไงเด็ก2
ไว้แถวนั้น
ขวบจะเดินเข้าไป5 กิโลเมตร
5 กิโลมันไกลมาก
และไอ้ใบอ้อยเนี่ยโอ้โหยังคมฮะ
อืม
แล้วที่สำคัญนี่ก็คือว่าตัวพ่อแม่เขาเองก็คาใจมาก ก็เสียใจไปดูศพลูกแล้วศพเนี่ยนะตอนแรกส่งโรงพยาบาลอู่ทองเพื่อชันสูตรแต่ปรากฏว่าศพมันเน่าเปื่อยมากคุณกบ
อืม ครับ
ครับ
สุดท้ายก็เลยต้องส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อมาชันสูตร
อ๋อนิติเวชนะ
ครับผม
อืม
นะก็รอดูต่อ
อันนี้ก็
เขาก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าเอ๊ะหรือว่า มันจะเกิดการฆาตกรรมจริงแล้วก็พุ่งเป้าไปที่เบื้องต้นนะ
ครับผม
คนขับรถไถอะไรแถวนั้นนะกำลังสอบสวนกันอยู่
ใช่
อืม
นะเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันแล้วกัน
คือมันอาจจะไม่ใช่เป็นฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เขากลัวความผิดเร็วศพไปทิ้ง
อืม